ว้าวความรู้สึกเป็นไงครับตอนนี้แม่นขึ้นแล้วก็เป็นข้อขึ้นโอ้ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วนะเนี่ยได้เงินแล้วแน่นอนอย่างน้อยๆก็20,000 บาทภายใน4 ชั่วโมงนี้โอ้โหทำไมกล้าหาญกินช้างเลย โอเคอ่ะคนทำเครื่องเสร็จแล้วจบแล้วคนต่อไปเข้ามาเลยครับผมสุดยอดเลยจบแล้วได้ ใช่ข้อไหนก็ได้เอาไปนี้ก็ได้ยาวเลยยาวเลยครับผมชื่ออะไรครับผม ว้าวเป็นไงครับผม ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ ตรงครับผมเป็นไงความรู้สึกในการใช้เครื่องเร็วไหมโอ้ยพี่โม้ไหมครับผมโอ้ไม่ได้โม้โอ้จบอีก2 คนแล้วนะครับผมโอ้โห ว้าวหมุนไปด้วยครับผมโอ้โหตรงนี้ก็มีแล้วครับผมนะนะ หนึ่งครับ ครับหนึ่งอย่ากดแช่ไปเลยนะไม่ต้องกันนะกดแช่แล้วนะ ได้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  ได้ โอ้ความรู้สึกไหมครับเครื่องไม่ได้โม้โอ้รวยเลยรวยเลยมาหารวย รวยเลยว้าขอสามอาจารย์อาจารย์สุดยอดเลยขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์อาจารย์เองครับเร็วกว่าเครื่องถักผมเนาะแน่นอนแน่นอน ใช่ใช่โอเค เดี๋ยวนะก่อนผม เร็วสุดแล้วครับต้องเร็วสุดใช่ ไปทำความรู้สึก ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับผมทำแล้วเจ็บกระชากผมไหมครับ
ไม่เจ็บเลยครับไม่เจ็บเลย
ไม่เก็บกระชากเลยดีมาก
รู้สึกว่าโอเคนะครับ
ครับผมโอเค
ครับขอบคุณครับผม ความรู้สึกเป็นไงครับผมน่าจะเจ็บไหมครับอาจารย์ เร็วมากครับผมโอเคครับผมครับ ก็ ครับผมเสร็จแล้วทำเพื่อนๆเลยรู้สึกว่าว้าวเลยครับเก่งมากไปได้2 3 หมื่นไปครับแน่นอนครับผมยอดเลย อาจารย์เป็นไงครับความรู้สึกในการใช้เครื่องไปแล้ว
ง่ายไหมครับผม
ครับง่ายครับสำหรับเด็กนักเรียนถ้านำไปใช้ก็น่าจะ ดีนะครับ
ดีประหยัดเวลาได้เยอะนะครับผม
ประหยัดเวลาแล้วก็
แล้วก็สร้างอาชีพได้เร็วขึ้นคุณไว
สร้างอาชีพ ได้รวดเร็วนะครับ
ครับผม
สำหรับคนที่ชอบ
นวัตกรรมแปลกๆครับผม
นวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่ เราไม่ต้องใช้ ผักนะครับ
ครับผม
ใช้เวลานานนะครับ
มองการตลาดของเครื่องถักผมเด่นล็อกของเราเป็นไงครับผม
มี ก็น่าจะ work อยู่นะครับเพราะว่า
work ครับ
ทุกวันนี้คนชอบ เยอะนะครับ
ความเร็วความรวดเร็วแล้วก็เล็กเก้
เร็วๆแล้วก็ ทำได้ง่าย
ครับผมขอกราบขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณคร
คัรับ
บ